ติวออนไลน์กับครูเจี๊ยบได้ overall หกจุดห้า เพื่อไปสอบปริญญาโทมหาลัยธรรมศาสตร์คณะศิลปศาสตร์สาขาการสอนภาษาอังกฤษค่ะ ไม่เคยคิดจะอ่านเองเลย เพราะว่ารู้สึกว่า IELTS มันเป็นอะไรที่ยาก แล้วก็ค่าสอบมันแพงด้วย แล้วก็ไม่อยากได้คะแนนน้อยแล้วต้องจ่ายใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอ่านเองไม่น่าจะทัน แล้วก็ตอนนั้นมีเวลาเตรียมตัวแค่เดือนเดียวค่ะ ตอนติวกับครูเจี๊ยบอะค่ะ ครูเจี๊ยบจะแบบแนะนำข้อสอบตลอด มันเหมือนเราแบบอยู่ในสถานการณ์การสอบอยู่แล้ว
นี่ครูเจี๊ยบช่วย part ไหนของเราบ้างอะคะคือเอาที่แบบได้แบบครูเจี๊ยบเต็มๆเลย
จริง จริงๆอะทุก part แต่รู้สึกว่า part ที่เทคนิคครูเจี๊ยบดีมากๆก็คือ reading ตั้งแต่เรียนอะ reading อะไม่ได้เลย เวลาตอบคำถามก็ไม่รู้จะไปเลือกตรงไหนมาตอบชอบไปตัดมาตอบเลยอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีมันก็ผิด แล้วก็เทคนิคครูเจี๊ยบอะค่ะ มันคือไม่ต้องอ่าน ก็คือหา keyword แล้วก็ล็อกประโยค แล้วก็ตอบได้เลย ส่วน speaking อะบังเอิญว่าตอนไปสอบอะค่ะ ได้หัวข้อที่ครูเจี๊ยบอะมีในหนังสืออยู่แล้ว ก็เลยเอาไป apply แล้วก็ตอบได้เลย
แปลว่าติวกับครูเจี๊ยบเห็นผลจริงๆใช่ไหมคะ
เห็นผลจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีเวลาติวมากกว่าหนึ่งเดือนนะคะ น่าจะได้ band ที่มากกว่านี้ เดี๋ยวคิดว่าต้องไปเรียนปริญญาโทอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ครูเจี๊ยบให้มารวมทั้ง grammar หรือว่าทักษะทั้งสี่ skill มันมันครอบการเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ของครูเจี๊ยบอะถ้าเราไม่เข้าใจหรืออะไรเนี่ย เราสามารถถามครูเจี๊ยบได้ เหมือน part writing อะก็ยังให้ส่งงานได้ถึงสอง task ด้วย เพื่อแบบว่าเป็นการฝึกเขียนของเรา มีคนมาถามตลอดว่าแบบว่าที่สอบได้ หกจุดห้า ติวไหม หรือว่าแบบมีวิธีอ่านยังไงอ่านเล่มไหนก็จะบอกเพื่อนตลอดว่ามาติวครูเจี๊ยบเถอะ แล้วสำหรับคนที่แบบไม่มีพื้นเลย ก็มาเรียนครูเจี๊ยบได้ เพราะมันยังมีคอร์ส grammar ค่ะ ที่เพิ่มเข้าไปได้ บางทีจัดโปรโมชั่นด้วยซ้ำ มันมันคุ้มค่ากับการที่แบบสอบครั้งเดียวแล้วผ่านเลย เราไม่ต้องไปจ่ายแบบค่าสอบหลายๆครั้งอ่ะ มันประหยัดไปเยอะเลย ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนที่มีไม่ว่าจะมีเวลาน้อย ไม่มีพื้นฐานก็มาติวครูเจี๊ยบได้แน่นอน